ค่ะก็สวัสดีน้องๆเช้าวันอาทิตย์กับพี่กุ้งอีกนะคะค่ะก่อนอื่นสิ่งใดนะเราจะมาทบทวนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะว่าข้อท่องจำนะคะอยู่ในสดุดีนะคะบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อข้อที่แปดกล่าวไว้ว่าอย่างไรเดี๋ยวพี่กุ้งจะทบทวนกับน้องๆอีกสักรอบนะคะเป็นข้อท่องจำเนาะหวังว่าเรา อ่า คงจะจำกันได้นะคะสดุดีหนึ่งร้อยสิบแปดข้อแปดนะคะกล่าวไว้ว่าเข้าลี้ภัยอยู่ในพระยาเวห์ก็ดีกว่าวางใจในมนุษย์แน่นอนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไว้วางใจในพระเจ้าดีกว่าการไว้วางใจมนุษย์เป็นร้อยๆเท่าเราไว้วางใจพระเจ้าแค่องค์เดียวนะคะยังประเสริฐแล้วก็ดีมากกว่าไว้ใจมนุษย์เป็นร้อยๆคนนะคะน้องๆนี่คือสิ่งที่ความหมายที่พี่กุ้งเข้าเข้าใจอย่างนั้นอ่านะคะว่าอ่าไม่มีมนุษย์คนไหนไว้วางใจได้กับพระยาเวห์ของเรานะคะน้องๆแน่นอนค่ะอาทิตย์นี้เราก็จะมาต่อกันนะคะอยู่ในบทที่สี่วันนี้ตอนที่สองนะคะพระเจ้าให้ชัยชนะแก่ใครคะแก่ดาวิดนะคะอ่าพระเจ้าให้ชัยชนะแล้วนะคะเรามาดูกันต่อเลยนะคะว่าให้ชัยชนะอย่างไรแก่ดาวิดนะคะ และในวันนี้นะคะพี่กุ้งก็จะมาต่อในหมวดอ่าอาทิตย์ที่แล้วพี่กุ้งก็พูดหมวดอ่าหมวดเหตุการณ์สำคัญนะคะเหตุการณ์สำคัญไปหลายๆอ่าหลายๆข้อนะคะแล้ววันนี้อยู่ในหมวดโกลิอัตนะคะท้าทายให้คนอิสราเอลนะคะส่งตัวแทนมาสู้กับเขาเนาะซาอูลและคนอิสราเอลกลัวเป็นอย่างมากซึ่งอยู่ในบทที่สิบเจ็ดข้อแปดถึงข้อสิบเอ็ดนะคะในวันนี้ จนจนไปจนถึงไปหมวด ดาวิดได้ ตัดศีรษะของโกลิอัตนะคะและก็ทหารของฟิลิสเตียก็ต่างตกใจกลัวเป็นอย่างเป็นอย่างมากอยู่ในบทที่สิบเจ็ดข้อบทเดียวนะคะถึงห้าสิบเอ็ดเอาเอาเป็นว่าจบบทเลยนะคะเพราะว่าอ่าอยู่ในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อห้าสิบแปดวันนี้เราก็จะจบในบทอ่าในบทนี้ในถึงข้อห้าสิบแปดเลยทีเดียว สิ่งใดเราก็มาขอพระเจ้าทรงเมตตากับเราทุกๆคนนะคะไม่ว่ากระทั่งพี่ที่จะพูดให้กับน้องๆฟังแบ่งปันให้กับน้องๆฟังหรือว่ากับน้องๆที่ฟังที่เราจะมีความเข้าใจแล้วก็พัฒนาแล้วก็จะเติบโตในด้านจิตวิญญาณด้วยกันนะคะอธิษฐานด้วยกันนะโมทนาสาธุการข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกขอบคุณพระองค์ในวันนี้พระองค์เจ้าค่ะเราได้มีเวลามาเจอกับน้องๆในการเรียนละวีพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งที่ ให้เราได้มาเจอกันให้เราที่จะมาเป็นลูกของพระองค์ด้วยกันขอพระองค์ทรงเมตตาน้องๆที่กำลังกำลังตัดสินใจก็ขอให้พระเจ้าเปิดใจแก่น้องๆเปิดปากของน้องๆที่จะยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเขาแล้วก็ขออธิษฐานเผื่อน้องๆที่เชื่อแล้วก็ขอให้ติดตามพระเจ้าเป็นอย่างดีขอให้เขาระลึกว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเขาจะมีความสิ่งใดไม่ว่าจะมีความกลัวขนาดไหนพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและเป็นผู้ที่จะ เสริมกำลังแล้วก็เป็นพระยาเวห์ที่เราไว้วางใจได้มากที่สุดขอพระเจ้าทรงพระเมตตาจึงอธิษฐานทูลขอและวิงวอนอวยพรน้องๆทุกคนในท่ามกลางแห่งนี้ด้วยแล้วอวยพรไปถึงครอบครัวของพวกเขาด้วยอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนค่ะน้องๆค่ะค่ะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะที่มีทหารคนหนึ่งนะคะได้พูดไปเนาะว่าคนที่ออกไปสู้รบกับยักษ์ใหญ่นั้น ทุกคนนี่ที่ออกไปสู้นะไม่สามารถที่จะมีชีวิตรอดกลับมาได้อย่างแน่นอน แต่คำพูดนี้นะคะ ดาวิดเขาไม่ได้กลัวนะ แต่เขารู้สึกโกรธมากกว่า เพราะเขารู้สึกโกรธว่าคนของพระเจ้ากับประเทศของพระเจ้านะกำลังถูกเยาะเย้ยใช่ไหมคะณเวลานั้นนะคะเราก็ได้เห็นว่าดาวิดนะคะเขาประกาศเลยนะคะว่าฟิลิสเตียคนนี้เป็นใครจึงกล้ามาท้าทายกองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่นะคะอ่าแล้วในวันนี้เราก็จะมาต่อกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อที่น้องๆก็จะได้มีโอกาสรีบไปเข้าเฝ้าไปโบสถ์กันนะคะ ไปนมัสการพระเจ้ากันนะคะ แน่นอนว่าโกลิอัทนะคะท้าทายคนของพระเจ้าอย่างหยิ่งผยองเลยนะคะ เขาคิดว่าเขาจะอ่าเขาทำอะไรนะคะ ก็ได้ถึงมีท่าทีแบบนี้เนาะ เมื่อพี่ชายคนโตนะคะที่ชื่อว่าเอลีอับนะคะได้ยินคำพูดของดาวิดเขานะคะก็หันหน้ามามองดาวิดแล้วก็พูดใส่เขาด้วยความโกรธ ความโกรธว่าเจ้าลงมาทำไม เจ้าทิ้งแกะไม่กี่ตัวไว้ในถิ่นทุรกันดารไว้กับใคร ข้ารู้ถึงความทะเยอทะยานของเจ้าและก็ความคิดชั่วของเจ้า เพราะเจ้าลงมาเพื่อจะดูการรบกัน เจ้ากลัวจะพลาดโอกาสนะสิ ข่าวลือของดาวิดนะคะก็ได้แพร่กระจายไปนะคะพวกแกได้ยินคำพูดของไอ้หนุ่มนั่นไหม มันมาบอกว่า คนนั้นมาท้าทายกองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ได้อย่างไร ไม่นานนะคะคำพูดของอาดาวิดก็ไปถึงหูของกษัตริย์ซาอูลนะคะน้องๆพระองค์เลยให้นำตัวแทนอ่าให้นำตัวเขานะคะเข้ามาพบทันที ดาวิดทูลกษัตริย์ว่าอย่าให้จิตใจของผู้ใดฝ่อไปเพราะชายคนนี้เลยผู้รับใช้ฝ่าพระบาทจะไปสู้กับฟิลิสเตียคนนั้น กษัตริย์ซาอูลนะคะพยายามชี้แจงให้ดาให้ดาวิดฟังว่า เจ้าไม่สามารถจะไปสู้รบกับชายฟิลิสเตียคนนั้นได้หรอกเพราะเจ้าเป็นแค่เด็กหนุ่ม และเขาเป็นทหารชำนาญศึกมาตั้งแต่หนุ่มๆแล้วแต่เจ้ายังไม่เคยรับการฝึกเลย ดาวิดปฏิเสธไม่ยอมแพ้นะคะผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเคยดูแลแพะแกะของบิดาและเมื่อมีสิงห์หรือหมีมาเอาลูกแกะไปจากฝูงข้าพระบาทก็ฆ่ามันด้วยมือของข้าพระบาทเอง คนฟิลิสเตียคนนี้กล้าท้าทายกองทัพพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เป็นเหมือนสัตว์เหล่านั้นตัวหนึ่ง ด้วยการตัดสินใจที่โดดเดี่ยวดาวิดจึงทูลว่า พระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากขยุ้มเท้าของสิงห์และหมี จะทรงช่วยกู้ ข้าพระบาทจากมือของคนฟิลิสเตียคนนั้น ทำไมดาวิดจึงมั่นใจขนาดนั้นไม่ใช่เพราะว่าเขาแข็งแรงแต่เพราะเขารู้จักและวางใจในพระเจ้าผู้ทรงประทานความกล้าหาญแก่ดาวิดตามความจำเป็นของเขา คะถ้าน้องๆอ่ะมีพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วนะคะ ก็ให้น้องๆเนี่ย พึ่งพาพระเจ้านะคะ พระองค์นะคะจะทรงประทานความกล้าหาญให้น้องๆ พระเจ้านะคะทรงสัญญาว่าจะช่วยเราเมื่อเรากลัว เมื่อน้องๆทำอะไรไม่ถูก และก็ศัตรูแข็งแรงกว่า ให้น้องๆจำไว้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับน้องๆนะคะ พระองค์นะคะทรงประทับอยู่ข้างๆน้องๆ ข้อท่องจำในวันนี้นะคะ เตือนใจเราว่า เข้าลี้ภัยอยู่ในพระยาเวห์ก็ดีกว่าวางใจในมนุษย์ สดุดีหนึ่งร้อยสิบแปดข้อแปดนะคะ น้องๆนะคะ ไม่ได้อยู่คนเดียว ถึงแม้ว่าจะอยู่ในห้องตามลำพัง น้องๆก็ไม่ได้อยู่คนเดียว มอบความไว้วางใจกับพระองค์และบอกกับพระองค์ว่า หนูจะวางใจในพระองค์ ทำไมหนูถึงวางใจในพระองค์ได้คะ เพราะว่าพระเจ้าแข็งแรงกว่าศัตรู ทั้งหมดและก็แข็งแรงที่สุดนะคะ เพราะพระองค์รู้ว่าจะจัดการกับคนพวกนั้นได้อย่างไร ให้น้องๆทำตามที่รู้ว่าพระองค์พระประสงค์ให้น้องๆทำ ปฏิเสธผู้ที่ให้น้องๆทำผิด ให้ลุกขึ้นเพื่อพระเจ้า เพราะพระองค์เป็นพระเจ้า น้องน้องๆจึงพึ่งพระองค์เพื่อขอความกล้าจากพระองค์ได้นะคะ เป็นคำสัญญาของพระเจ้าที่จะช่วยน้องๆเมื่อเกิดความกลัว พระเจ้านะคะประทานความกล้าหาญแก่ดาวิด ตามความจำเป็นนะคะ เพื่อต่อสู้กับโกลิอัทนะคะ เมื่อกษัตริย์ซาอูลนะคะ ทรงได้ฟังคำยืนยันของดาวิดนะคะ และเห็นแววตาที่แน่วแน่ของเขานะคะ พระองค์จึง พระองค์จึงตรัสว่า จงไปเถิดและพระองค์จะทรงสถิตอยู่กับเจ้า และเมื่อดาวิดนะคะ หันหลังกลับไป หันหลังกลับไป ซาอูลก็เห็นว่าเขาไม่ได้สวมเสื้อเกราะ จึงเสนอเสื้อเกราะของพระองค์ให้ ดาวิดพยายามใส่เสื้อเกราะที่หนักอึ้ง เขาคาดดาบ ซาอูลสวมหมวกทองสำริดที่หนักอึ้งให้ แต่ดาวิดไม่อยากใส่เสื้อเกราะ เสียงอู้อี้ของเขาลอดออกมาจากหมวกใบใหญ่นั้นว่า ขอออกไปในชุดเลี้ยงแกะนี้ได้ไหม ข้าเพราะข้าพระบาทไม่ชิน เขารีบถอดชุดเกราะที่หนักอึ้งนั้นออกนะคะ ดาวิดออกไปเผชิญหน้ากับโกลิอัทขณะที่เขาเดินข้ามลำธารเล็กๆไป เขาหยุดเก็บก้อนหินมาห้าก้อนใส่ลงในย่าม ซาอูลและคนของเขายืนเรียงอยู่บนเนินเขา จดจ้องดาวิดแทบไม่หายใจ และทึ่งในความกล้าหาญของเด็กหนุ่ม เมื่อเห็นเขาเดินเข้าไปหาโกลิอัทนะคะ อ่า ชายร่างยักษ์นั้นมองใครบางคนเดินออกมาจากค่ายของอิสราเอลตรงมาที่เขา และเมื่อดาวิดเข้ามานะคะ ใกล้จน เห็นได้ชัดขึ้นอ่าเขาจึงโกรธจดจ้องไปที่เด็กหนุ่มเลี้ยงแกะคนนั้นด้วยความชิงชังและดูถูกเหยียดหยามนะคะอืมพวกเราคงน่านึกน่าออกเนาะเขาคำรามเสียงลั่นก้องไปทั้งหุบเขาว่า ข้าเป็นหมาหรือ เจ้าจึงถือไม้เท้ามาหาข้า พูดแล้วก็มองไปที่ไม้เท้าคนเลี้ยงแกะในมือของดาวิด ข้านี่ ข้าจะเอาเนื้อของเจ้าให้นกในอากาศกับสัตว์ในทุ่งกินคำเหยียดหยามนั้นก้องไปทั้งหุบเขา ไปเข้าหูของทหารอิสราเอลที่ขาดกลัวนะคะกองทัพฟิลิสเตีย ซึ่งกำลังจ้องอยู่ดูอยู่เช่นกันก็ได้ยินด้วยนะคะอ่าพวกเขาคิดว่าคงใช้ อ่าคงใช้เวลาสู้กันไม่นาน ดาวิดจึงตะโกนตะโกนกลับไปว่า ท่านมาหาข้าพเจ้าด้วยดาบด้วยหอกและด้วยโล่แต่ข้าพเจ้ามาหาท่านในพระนามแห่งพระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าแห่งกองทัพอิสราเอลผู้ซึ่งท่านได้ท้าทายนั้น ในวันนี้นะคะพระเจ้าจะทรงมอบท่านไว้ในมือข้าพเจ้า เพื่อพิภพนี้จะทราบว่ามีพระเจ้าองค์เดียวในอิสราเอลและชุมนุมชนนี้และชุมชนนี้นะคะทั้งสิ้นจะทราบว่า พระเจ้าไม่ได้ทรงช่วยด้วยดาบหรือด้วยหอกนะคะเพราะว่าการรบครั้งนี้เป็นของพระเจ้าพระองค์ทรงมอบท่านไว้ในมือของเรา ว่าแล้วดาวิดก็พุ่งเข้าไปหาโกลิอัทนะคะล้วงมือลงไปในย่ามหยิบหินนั้นมาหนึ่งก้อนใส่ในสลิง เขาชูสลิงขึ้นเหนือศีรษะเหวี่ยงสลิงไปรอบๆขึ้นนะคะแล้วเร็วขึ้นจนมองตามไม่ทันอ่าทันใดนั้นก้อนหินก็ลอยผ่านอากาศไปด้วยความเร็วนะคะไปด้วยความเร็วเลยเนี่ยนะคะไปด้วยความเร็วไปด้วยความเร็วและจมลึกเข้าไปในหน้าผากของโกลิอัทนะคะโกลิอัทเนาะอ่าโกลิอัทก็คว่ำหน้าลงที่ดินทันที ด้วยความกล้าหาญที่พระเจ้าประทานให้ดาวิด นะคะชนะการรบโกลิอัทนะคะจอมพลังล้มลงกองกับดินศัตรูของอิสราเอลตายแล้วนะคะอ่า นะคะสรุปเรื่องนี้ค่ะดาวิดนะคะตรงไปที่ร่างของโกลิอัทเนาะพร้อมกับชักดาบของโกลิอัทออกมาตัดคอของเขาอ่าเมื่อพวกฟิลิสเตียเห็นว่านักรบของเขาตายแล้วจึงตกใจกลัวหันหลังวิ่งหนีเอาตัวเอาชีวิตรอดกันนะคะกองทัพอิสราเอลซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยความยินดีมั่นใจ วิ่งตามศัตรูและรบชนะสงคราม น้องคะ ชัยชนะในครั้งนี้นะคะได้มาเพราะว่าดาวิดนะคะพึ่งพาในพระเจ้าเพื่อขอความกล้าหาญ เข้าลี้ภัยอยู่ในพระยาเวห์ก็ดีกว่าวางใจในมนุษย์อยู่ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อแปดนะคะ ถ้าน้องมีพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้ว ก็ให้น้องๆพึ่งพาพระเจ้า พระองค์นะคะจะประทานความกล้าหาญให้น้องๆ แม้ว่าจะเจอกับเหตุการณ์อะไรก็ตาม น้องจะวางใจในพระเยซู อ่า หรือว่าพระเจ้าของเราไหมคะ ให้จำไว้นะคะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับน้อง ให้น้องๆบอกกับพระองค์ว่าน้องๆได้วางใจในพระองค์แล้ว แล้วก็ให้น้องๆนะคะทำในสิ่งที่ เป็นพระประสงค์ของพระองค์นะคะ พระเจ้า อ่านะคะ ที่ว่าพระเจ้าสถิตกับน้อง พระเจ้านะคะมีฤทธิ์อำนาจแล้วก็พระองค์ทรงรักน้องมากนะคะ ให้น้องพึ่งพาพระองค์ได้อย่างเต็มที่เลย สำหรับน้องๆนะคะที่ยังไม่เชื่อแล้วก็ไม่ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วย จากบาปนะคะ น้องสามารถหันหลังกลับจากบาปได้เลยนะคะ ในวันนี้เนาะ มอบความไว้วางใจในสิ่งที่พระองค์ทำให้น้อง ที่บนไม้กางเขน เพราะพระคำของพระเจ้าเขียนว่าแต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์ คือคนที่เชื่อในนามของพระองค์ของพระองค์นั้นนะคะ พระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้าอยู่ในยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสอง วันนี้ก็ขอให้น้องๆที่ยังไม่มีความกล้าที่จะยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะคะ ก็อยู่ในพระธรรมยอห์นบอกไว้อย่างชัดเจนนะคะ ยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสองเนาะว่าให้น้องๆนะคะอ่า ต้องยอมรับว่าพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะคะ น้องถึงจะได้เป็นลูกของพระองค์เหมือนอย่างที่พวกเราในที่นี้ที่กำลังเป็นนะคะ เหมือนอย่างพี่เหมือนอย่างครูเหมยเหมือนอย่างพี่ๆในโครงการทุกคนพี่ๆทุกคนที่รับเชื่อพี่ๆทุกคนที่เข้าเป็นโบสถ์นมัสการนะคะ ให้เรายอมรับว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เพราะว่าไม่มีใครที่จะช่วยเราให้น้องไปทำดีขนาดไหนน้องก็ไม่รอดถ้าน้องไม่เชื่อพระเยซูนะคะโอเควันนี้นะคะพี่กุ้งก็จะสอนแบ่งปันเพียงเท่านี้แล้วก็จบแล้วนะคะในบทที่สี่นะคะเราจะสอบเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะสอบพี่กุ้งก็จะมาทบทวนอ่านะคะต่อไปก็ไม่ข้ามแล้วพี่กุ้งก็จะสอบเรื่องดาวิดไปเลยนะคะเพราะไม่นั้นก็ยาวไปนะคะทิ้งไว้เอเธอร์ก็จบไปแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใกล้สอบเรื่องราวของดาวิดนะคะอ่า ต่อไปก็จะเป็นคำถามนะคะอ่าเป็นคำถามเป็นคำถามก็คือเป็นการทบทวนนั่นแหละเนาะแล้วก็พี่กุ้งแค่ทบทวนสามข้อแล้วเมื่อไหร่ที่ออกข้อสอบนะคะให้จำไว้ว่าพี่กุ้งก็จะมีคำถามนี้แหละที่ถามน้องๆในวันนี้ก็จะออกข้อสอบด้วยเช่นกันนะคะ ข้อหนึ่งพี่กุ้งถามว่า เมื่อพี่ชายคนโตนะคะได้ยินคำพูดของดาวิดเขาหันหน้ามาแล้วมองดาวิดแล้วก็พูดใส่เขาด้วยความโกรธเจ้าลงมาทำไม เจ้าทิ้งแกะไม่กี่ตัวที่ถิ่นทุรกันดารไว้กับใครข้ารู้ถึงความทะเยอทะยานของเจ้าและความคิดของเจ้าเพราะเจ้าลงมาเพื่อจะดูการรบกันอ่าเจ้ากลัวจะพลาดโอกาสละสิ พี่ชายคนนี้ชื่อว่าอะไร ข้อสองพี่กุ้งถามว่า ดาวิดออกไปเผชิญหน้ากับโกลิอัทนะคะ ขณะที่เขาเดินข้ามลำธารเล็กๆไป เขาหยุดเก็บก้อนหินขึ้นมา กี่ก้อนใส่ในย่ามของเขา และข้อสามถามว่า ข้าเป็นหมาหรือ เจ้าจึงถือไม้เท้ามาหาข้า เป็นคำพูดของใครคะ และสำหรับอาทิตย์นี้ก็จบเพียงเท่านี้ อาทิตย์หน้านะคะ เราจะมา เริ่มบทที่ห้านะคะ อ่า บทที่ห้าเรื่องอะไรนะคะ ก็มาติดตามนะคะ ก็ไม่เบื่อกันนะคะ ที่จะเจอกับพี่กุ้งทุกอาทิตย์เนาะ ก็เออเนาะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พี่กุ้งก็ได้มีส่วนรับใช้พระเจ้าในด้านตรงนี้นะคะ อ่า ให้น้องๆเข้ากันมานะคะ ฟัง เราใช้เวลาช่วงว่างตอนไหนก็ได้นะคะ เข้ามาฟังพี่พูดพี่เล่ากันนะคะ แล้วก็เราก็สามารถที่จะไปอ่านเรื่องราวเพิ่มเติมที่พี่กุ้งได้บอกไปนะคะอ่าอย่างดาวิดในบทนี้ที่จบไปวันนี้นะคะ ก็อยู่ในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดมีทั้งหมดห้าสิบแปดข้อนะคะ อืม ก็ขอให้ไปอ่านแล้วก็เอ่อ เพื่อทำความเข้าใจในสิ่งที่พี่กุ้งพูดเออเนาะแต่วันนี้ที่ในบทเรียนนี้ค่ะมันเป็นเรื่องสั้นๆ แต่ว่ามันแบ่งมาจากแต่ละบทนะคะ ไม่พูดมากแล้ว เดี๋ยวไปบทกันไม่ทันนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้า น้องๆที่เข้ามาขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนเลย ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับพี่กุ้งก็ลาก่อนนะคะ ลาน้องๆก่อนในวันอาทิตย์นี้ เจอกันอาทิตย์หน้าก่อนอาทิตย์หน้าต่อไปนะคะ ผู้พูดติดขัดก็ขอโทษด้วยค่ะก็ขอพระเจ้าอวยพร ผู้ที่กำลังทำงาน ผู้ที่ทั้งเรียนแล้วก็ทำงาน แล้วก็ผู้ที่เรียนอยู่ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาทุก ๆ อย่างให้กับน้องๆนะคะ เชื่อพระเจ้า เชื่อพระเยซู วางใจในพระเยซู พระเยซูนะคะ วางใจมากกว่าพระเยซูของเรานะคะ วางใจได้มากกว่ามนุษย์ร้อยๆคนที่เราไว้วางใจนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ God bless you นะคะ น้องๆ พระเจ้าอวยพรค่ะ